HARUDOT by Nana Coffee Roaster ฉลองเปิดสาขาใหม่ HARUDOT by Nana Coffee Roaster เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของธุรกิจที่เติบโต ภายใต้แบรนด์ Nana Coffee Roaster ที่มี Passion และ Inspiration ในการส่งมอบประสบการณ์ในโลกของกาแฟ ทุกเมนูกาแฟไม่ว่าจะเป็นเมนูคลาสสิก หรือเมนูซิกเนเจอร์ที่ถูกรังสรรค์ให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ด้วยรสชาติสุดพิเศษเฉพาะตัว จากเมล็ดกาแฟคุณภาพส่งตรงจากโรงคั่ว Nana Coffee Roastery เรียกได้ว่าคนรักกาแฟไม่ควรพลาดมาดื่มด่ำกับบรรยากาศ และรับแสงธรรมชาติรอบตัว ได้เพลิดเพลินไปกับดนตรีเพราะๆและงานศิลปะที่จะช่วยเพิ่มพลังชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้กับตัวเองสำหรับคอกาแฟเมืองชลบุรี และนักท่องเที่ยวที่อยากหาจุดเริ่มต้นใหม่ๆ จุดประกายความสำเร็จ พร้อมกับจิบกาแฟหอมละมุน เชิญได้ที่นี่ค่ะกับ HARUDOT ชลบุรี by Nana Coffee Roaster at ชลบุรี
ใช่แล้วนี่คือสาขาใหม่ใช่ไหมครับคุณพี่กุ้งครับ
ครับ สาขาใหม่ล่าสุดครับ ก็เป็น HARUDOT สาขาที่ 5 นะครับ
HARUDOT ที่ชลบุรี HARUDOT by Nana Coffee Roaster
ครับ
ซึ่ง
อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะฮะว่าสาขานี้เป็นสาขาที่เราต้องการให้เป็น flagship store ของ HARUDOT by Nana แล้วก็เมืองชลบุรีก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีรายได้ประชากรต่อหัวที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะดังนั้นโจทย์ที่เราให้ไอดินไปก็คือว่า ขอให้ทำมาแบบว่าต้องว้าวอะฮะ คือต้องบอกว่า ภาพแรกที่ไอดินให้เราดูในวันแรกที่เราเห็นแบบ บอกเลยว่า คือคิดว่ามันต้องดังระดับโลกอะฮะ
โอ้ย
จริงๆวันนั้นคิดอย่างนั้นแล้วก็มาเห็นตอนที่ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย มันเหมือนแบบเลยฮะเอาจริงๆคุณเป้เคยบอกว่ามันสวยกว่าแบบด้วย คืออย่างแรกเลยที่โจทย์ให้มาก็คือธีมของ HARUDOT เนี่ยจะต้องมีความเป็นญี่ปุ่น นะฮะแล้วก็ขอเป็น Modern Japanese นะครับก็คือความไม้ๆเนี่ยฮะมันก็จะแสดงถึงความเป็นญี่ปุ่น นะครับอันนี้คือธีมในการออกแบบนะครับแล้วก็เราอยากจะให้ HARUDOT by Nana เนี่ย เป็นสาขาที่สร้างชื่อให้กับ HARUDOT จริงๆนะฮะคือจุดเด่นของ HARUDOT by Nana เนี่ยก็มาจากทีม training ทีมบาริสต้าที่มีประสบการณ์สูง แล้วก็ได้พิสูจน์ในการแข่งขันจนได้เป็นแชมป์โลก แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทยในหลายรายการนะครับ ซึ่งเราได้ใช้ทักษะตรงนั้นนะฮะมา training ให้กับน้องๆ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องชงเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ Nana Coffee Roaster ใช้ฮะ
คือชอบในเรื่องของมันเนี่ยมัน art and design อยู่แล้ว มันเหมือนแบบทำให้ มันเป็นมุมพักผ่อนจริงๆอ่ะคนก็ต้องหาจุดหมายใหม่ตลอดว่าเฮ้ยคาเฟ่ดีๆที่ไหนบ้าง แต่พอมันเจอคาเฟ่ว้าวๆคนก็จะมากันแล้วก็ไปดื่มด่ำในการพักผ่อนแล้วรู้สึกว่ามันจะได้แรงบันดาลใจหรือความคิดใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น พอมาที่นี่ในมุมที่เราชอบในเรื่องของงานออกแบบงานดีไซน์อยู่แล้วแล้วก็รู้จักพี่เป้กับพี่กุ้งอยู่แล้วอ่ะมาเราชอบแบบสองอย่างชัดๆคือแบบเหมือนดวงตากับดวงตีบ
อืม
ดวงตามันคือข้างบนที่มันเป็นช่องแสงซึ่งมันสำคัญสำหรับการออกแบบมาก
<laughs>
แล้วพอลงมาแล้วแบบเฮ้ยมันเต็มมันทำให้รู้สึกว่าที่นี่มันมีมิติ แล้วก็ดวงตีบมันคือตีบต่างๆในการออกแบบอะ
อ่า
ซึ่งแบบมันถ่ายรูปสวยทุกมุม ซึ่งข้างหน้าก็แบบคนจะต้องว้าวกับจุดนี้แน่นอน แล้วหลังจากนั้นพอคนมาเห็นภาพแล้วก็อยากมาถ่ายรูปก่อน เขาก็จะมาดูว่าเฮ้ยกาแฟมีที่ไหนดีบ้าง ซึ่งมันดีทุกอย่างที่พี่กุ้งบอกว่ามันมีกี่สายพันธุ์เนี่ยโอ้โห มันมีแบบเป็นร้อยสายพันธุ์น่ะ แล้วที่นี่คือเป็นกาแฟ branding ไทยด้วยอ่ะเมล็ดกาแฟ branding ไทยที่พี่กุ้งได้ถูกรังสรรค์แล้วก็พัฒนามาต่างๆนานารวมกับคอกาแฟของคนไทยทั้งหมดที่มันช่วยกันทำตั้งแต่เนาะมันตั้งแต่แบบมันคนตั้งแต่หาเมล็ดกาแฟ
ใช่ครับ
คนเป็นโรงคั่วกาแฟ จนถึงมาเป็นเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็น slow bar หรือว่า speed bar ผมว่ามันเติมเต็มและตอบโจทย์หมดสำหรับใครที่มีความฝันอยากจะดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งที่มันดีที่สุดผมว่าคอกาแฟต้องมาที่นี่
คือถ้าพูดถึงเอา คือพูดถึงงาน art อะค่ะ กาแฟก็คือหนึ่งในงาน art ที่เรียกว่าต้องรังสรรค์ต้องคัดสรรแล้วก็คัดเลือกมาอย่างดี นิวก็วันนี้ก็มีทั้งงาน art ที่ตัวเองอะชอบชื่นชอบมาอยู่แล้ว ก็คือทั้งชอบเสพร้านกาแฟ เสพกลิ่นกาแฟ เสพงาน art ศิลปะ วาดรูปร้องเพลง วันนี้รู้สึกว่าตื้นตันใจมากที่แบบได้มาทำงานนี้แล้วก็ได้มาที่นี่ นิวเรียกว่านิวรู้สึกว่า การรับประทานกาแฟเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปัจจุบัน ร้านกาแฟหรือว่ากาแฟเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในที่นัดพบของคนที่แบบวันนี้ไปไหนไปเจอกันที่ไหน และนิวคิดว่า HARUDOT จะเป็นอีกหนึ่งจุดนัดพบที่ทุกคนจะต้องมาค่ะ
ที่เราคุยกับคนออกแบบนะไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามไอดินก็ตาม เรามักให้โจทย์ไอดินเสมอว่า อยากจะให้เป็นร้านกาแฟที่ส่งพลังบวกดีๆฮะให้กับคนที่เข้ามาได้พบเห็น ไม่ว่าเขาจะ ดูการทำงานของบาริสต้าเราดูสถาปัตยกรรมในการออกแบบนะฮะดูดื่มด่ำกับกาแฟที่เรานำเสนอ เราอยากให้เขาได้รับแรงบันดาลใจกลับไปนะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง นะเราก็ขอฝากร้าน HARUDOT by Nana นะครับ สาขาชลบุรีนี้ไว้กับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลย